สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ เอส พี Max Tire อีกครั้งนะคะ วันนี้ลูกค้า Mitsubishi PAJERO เข้ามาเปลี่ยนยางค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นยางตัวไหนค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้กับลูกค้านะคะ เป็นยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ไซส์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ด้วยด้วยลวดลายยางนะคะ ดีไซน์ออกมาเพื่อทำให้การยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทั้งถนนเปียกและถนนแห้งค่ะ ยาง Nitto นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่น มีรับประกัน หกสิบ วันแรกบาดบวมแตกเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะกับรถ Mitsubishi PAJERO ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ไซส์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามาก ๆ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ